สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Honeygain นะครับแอปนี้มันจะขูดคะแนนจากการใช้อินเทอร์เน็ตของเรานะครับอ่ะโอเคของผมเนี่ยคะแนนได้ไม่ค่อยเยอะนะครับตอนนี้ก็ 50 เมกนะมาคิดให้นะครับ อ่ะก็ดูประมาณนี้ค่อนข้างน้อยนะที่ผมได้ อ่ะช่วงนี้คอมก็เสียด้วยนะครับคะแนนก็เลยไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ใครที่ไม่ได้ในส่วนของ ที่เป็นน้ำผึ้งนะครับก็ลองตั้งค่าในส่วนของมอดูนะครับ อ่ะก็คลิกตั้งค่าแล้วก็คลิกโชว์พวกเนี้ย อ่ะลองเปิดปิดดูนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้ไหมแต่ว่า ตัวนี้ในส่วน ถ้าเป็นปัญหาพวกคะแนนตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับมันไม่นับให้เนี่ยถ้าตั้งค่าตัวนี้มันจะสามารถนับใหม่ได้นะที่ผมลองแก้ดูแต่ถ้าใครที่โบนัสไม่ได้แล้วก็ลองใช้ตั้งค่าดูนะครับถ้าไม่ได้อีกก็ลองล็อกเอาท์แล้วก็เข้าใหม่นะครับก็ประมาณนี้ส่วนผมนี่ได้ปกตินะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะแต่ว่าในส่วนของตัวนี้ผมเปิดปิดตั้งค่าอาทิตย์ละครั้ง2ครั้งนะบางทีวันหนึ่งอะคะแนนมันไม่นับให้เลยนะครับอ่ะ ในส่วนของ ไอ้ตัวนี้ครับ You Honey Gel Winning เนี่ยผมได้วันละ10นะก็ได้ทุกวันนะครับอันนี้วันที่10วันที่9เนี่ยก็ได้10นะครับวันที่8ก็ได้10นะวันที่7ได้20นะครับก็ประมาณนี้ ก็มีวันที่6ได้เยอะหน่อยก็50นะครับก็ เรื่อยๆก็มีประมาณนี้ ก็ตามที่เห็นนะครับผมก็ยังได้ปกติอยู่ เราก็ลองตั้งค่าดูนะครับ ก็ประมาณนี้ที่ตั้งค่ามอครับเข้ามา setting แล้วก็เปิดปิดดูนะครับอันนี้สามารถตั้งค่าในส่วนของจำนวนกิกได้นะครับก็ประมาณนี้ อย่างอื่นก็ไม่ตั้งค่านะครับในส่วนของภาษา มันไม่มีให้เป็นภาษาอื่นนะก็มีแต่ภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นสเปนใช่ไหม อันนี้บราซิลแล้วก็อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก เอสเปอะไรของมันเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตอนนี้ผมก็ใกล้ได้ถอนแล้วนะน่าจะประมาณอีก10วันน่าจะได้ถอนไหมเนี่ยน่าจะประมาณสิ้นเดือนนะ ก็คงได้ถอนแล้วล่ะ ก็ขอบคุณมากครับก็มี170คนนะที่ใส่มานะครับ ในส่วนของตอนนี้ การหาเงินเนี่ยจากแอปออนไลน์เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ค่อยได้เยอะนะที่ผมคำนวณไว้นะครับอันนี้แต่ละวันเนี่ยผมจะคำนวณ list ไว้นะครับ อันนี้ในการคำนวณนะครับ เพิ่งได้ในส่วนของ Opinion เนี่ย12 บาทกับ30สตางค์บัตเบรก100 บาทก็เป็นการเติมเงินนะครับ แล้วก็ Street Beat 2 บาทได้ 2.54 ดอลลาร์นะครับ ก็มีประมาณนี้ โอเคครับ ถ้าใครได้ไม่ได้เนี่ยก็มาบอกด้วยนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะครับเพราะว่ามันก็แก้ประมาณนี้นะก็ตั้งค่าแล้วก็ล็อกออกแล้วก็เข้าใหม่นะครับโอเคครับในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ